ราคาแล้วก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปที่ description และ pin comment นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จากร้าน Multi Age นะครับ เป็นกรรไกรที่มีปลายที่เรียวแหลมนะครับ จากญี่ปุ่นเนาะ ชื่อแบรนด์คือ TONE Tone นะครับ รุ่น ยู เอส ซี สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ยู เอส ซี สองร้อย Universal Scissors นะครับ ก็เป็นกรรไกรอเนกประสงค์ ตัดกระดาษได้นะครับ แล้วก็ใช้งานอย่างอื่น อย่างเช่นตัดเถาวัลย์ตัดอะไรเงี้ย ดูทรงแล้วเหมือนเป็นกรรไกรช่างนะครับ มากกว่าจะที่จะเป็นกรรไกรใช้งานทั่วไปในบ้านเนาะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ๆเพื่อนๆดูรีวิวนี้จบแล้ว มีไอเดียจะใช้งานกรรไกรตัวนี้กับงานทำอะไรบ้าง ถ้าเกิด มีอะไรก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ว่าเออพี่ๆใช้กรรไกรในชีวิตประจำวันบ่อยแค่ไหน แล้วใช้ทำงานอะไรบ้างนะครับ มาคุยกันมาแชร์เรื่องราวกันนะครับ แพ็กเกจก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบ ซอง ไม่ใช่ซองสิ เป็นแพ็กเกจใสโชว์ตัวกรรไกรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นรายละเอียดของสเปค ความหนาความยาวนะครับ อะไรต่างๆนะตามนี้เลย สองร้อย ก็น่าจะเป็นความยาว overall นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ นี่ครับ ยู เอส ซี Universal Scissors นะครับ กรรไกรอเนกประสงค์ ยู เอส ซี เนาะ สองร้อย คือความยาว overall คือ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับทั้งหมด โอเค เราลองมาดูข้างในกันนะครับ สำหรับราคาจำหน่ายแล้วก็ลิงก์เนี่ยผมจะให้ไว้ใต้คลิป ไม่ต้องกังวลนะว่าดูแล้วจะซื้อที่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ย ผมจะแจ้งไว้นะครับผม โทนก็เป็นผู้ผลิต อุปกรณ์จากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นกรรไกรที่มีความยาวของปลายเนี่ยถือว่าค่อนข้างยาวแล้วนะ อาจจะไม่ยาวขนาดกรรไกรตัดผ้านะ แต่ก็ยาวพอที่จะใช้งานแล้ว ถ้าลองวัดจากจุดหมุนจนถึงปลายอยู่ที่ สาม นิ้วเลยนะ ถือว่าเหลือๆแล้วนะครับ ปลายกรรไกรเนี่ยจะมีลักษณะคือตรงแล้วก็แหลมนะ แต่ว่าปลายเนี่ยไม่ได้แหลมขนาดใช้แทงทะลวงได้นะครับ ก็จะเป็น safety ส่วนหนึ่ง ซึ่งถ้าใช้งานเป็นกรรไกรที่ ตัดกิ่งไม้ต้นไม้นะครับทั่วๆไปเนี่ยก็ปลายที่เรียวเล็กเนี่ยก็ดี คือสามารถจะเอื้อมเข้าไปในพื้นที่ที่แคบๆ แล้วก็ตัดได้สะดวก ความหนาของใบนี่ถือว่าหนามากเลยนะกับกรรไกรไซส์ประมาณนี้ มี Mark Tone ยู เอส ซี สองร้อย สองสี่ห้า นี่น่าจะเป็นรหัสประจำรุ่นนะครับ ยู เอส ซี คือ ชื่อรุ่นนะครับ เพราะเขาไม่ได้ตั้งชื่อรุ่นไว้ ส่วนของใบเนี่ยจะมีฟันหยักอยู่ที่ใบด้านหนึ่งนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นใบเรียบ ซึ่งทำงานร่วมกันก็คือใบฟันหยักเนี่ยมันจะช่วยเกาะเกี่ยวกับวัสดุที่มีความลื่นอย่างเช่นแผ่นพลาสติกหรือว่ากระดาษหรืออะไรก็ตามที่มีความบางแล้วก็ลื่นมาตัดเนี่ยกรรไกรมันจะรูดไปแล้วมันจะตัดไม่เข้านะครับ แต่อันนี้ก็จะช่วยเกาะเกี่ยวไม่ให้มันลื่น ขากรรไกรจะมีเป็นแกนเหล็กแหย่เข้าไปข้างในแต่ผมไม่ทราบว่ายื่นมาถึงตรงไหนนะแต่เดาว่าน่าจะอยู่ประมาณแค่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้มาถึงท้าย แล้วก็กรรไกรตัวนี้ไม่ได้ใช้หูกรรไกรนะครับ ใช้เป็นแบบด้ามจับเฉยๆ แล้วก็ไม่มีรูเอานิ้วล้วงเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นกรรไกรสามารถจะใช้ได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวาเหมือนกันเลย เพราะด้ามมันมีความสมมาตรกันทั้งสองฝั่ง เหมือนกันหมดเลยทั้งสองฝั่ง ด้ามมีการหุ้มนะครับพลาสติกแข็งเป็น เอ บี เอส พลาสติกหรือ glass filled nylon นะครับที่เป็นสีดำส่วนสีแดงจะเป็นยางสังเคราะห์นะครับซึ่งออกแบบมาเพื่อกันลื่นแล้วก็ความสบายในการจับถือออกแรงบีบจับนะครับตรงนี้จะมี safety นะครับอยู่บริเวณกึ่งกลางของตัวคอกรรไกรนะครับซึ่งใช้งานก็คือต้องดันตัว safety นี้ออกแบบนี้นะครับแล้วปล่อย กรรไกรก็จะมีสปริง โหลดนะครับช่วยดันขากรรไกรให้อ้าออกพอขากรรไกรอ้าออกฝั่งตรงข้ามมันก็เป็นตัวคมกรรไกรก็ถูกอ้าออกด้วยนะครับลักษณะการพร้อมใช้งานก็จะเป็นลักษณะนี้ เนื่องจากมันไม่มีหูคอยง้างนะครับเขาก็เลยต้องมี สปริงนะครับช่วยง้างออกนะครับเวลาปล่อยออกก็จะดีดออกอย่างรวดเร็วนะครับแล้วตัวกรรไกรเองเวลาเราเลื่อนเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงความ smooth นะของคม มากๆเลยสปริงโหลดถึงว่าแรงมากนะจุดหมุนนี่ขันให้แน่นได้ด้วยการใช้อันเลนนะครับหรือว่าหกเหลี่ยมในการขันและด้านนี้ก็จะเป็น หกเหลี่ยมนะครับในการขันด้วยประแจเวลาจะเก็บก็คือบีบตัวขากรรไกรกลับเข้าหากันแล้วก็ดันตัวล็อกขึ้นในลักษณะนี้นะครับโดยตัวล็อกเนี่ยมันจะขึ้นมาขวางบริเวณด้านบนของขาตรงนี้นะครับเห็นไหมชึบมันจะล็อกตรงบ่าขากรรไกรมันก็จะไม่อ้าออกแล้วแต่จะใช้งานถ้าเป็นคนถนัดขวาก็ใช้นิ้วโป้งนะครับดัน safety ลงแบบนี้แล้วปล่อยนะครับแต่ถ้าเป็นคนถนัดซ้ายก็ใช้นิ้วโป้งเหมือนกันนะครับดันถอยหลังแบบนี้นะครับก็จะอ้าออกสะดวกดี สปริงเป็นขดลวดสีดำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีแรงต้านค่อนข้างเยอะเลยนะก็ถือว่าเป็นกรรไกรที่ขาอ้าได้กว้างมากนะครับแล้วก็ปลายกรรไกรก็สอดเข้าไปในพื้นที่แคบๆได้ด้วยได้ดีเลยตัวนี้ไม่มีปลอกพกพานะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอพก ด้วยการใช้ซองนะครับ เข็มขัดช่างอะไรแบบเนี้ยเสียบเข้าไปหรือไม่ก็เก็บเก็บในกล่องเครื่องมืออะไรพวกนี้แต่โดยทั่วไปก็เป็นกรรไกรที่ ใช้งานตัดแบบตัดกระดาษตัดผ้าอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าใช้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ในสวนก็ได้ด้วยนะครับนี่ก็คือโทน Universal Scissors นะครับสองศูนย์ศูนย์นะครับก็ เดี๋ยวก็เอาไปใช้งานในสวนนะครับราคาเท่าไหร่ก็พี่ๆก็ไปดูกันใต้คลิปใน description และ pin comment เอาเองนะครับผมจะแจ้งไว้ตรงนั้น มี safe lock แล้วก็ผลัก safe ปลด safe นะสะดวกดีนะครับคนถนัดซ้ายก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยจับแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะจับแบบนี้ก็ได้ผมว่าถนัดซ้ายก็จับแบบนี้ดีกว่า บริหารงานง่ายแต่ถ้าเกิดแบบบางคนจับแบบนี้ก็ใช้นิ้วชี้ปลด safe นะครับ แต่ถ้าคนถนัดขวาเนี่ยมันผลักลงได้ ด้านนี้มันก็ผลักไม่ได้นะครับก็ใช้นิ้วชี้แทนอะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้า อยู่ในรีวิว playlist นะครับ Sharp นะครับแล้วก็น่าจะเป็น Hand Tool นะเพราะตัวนี้เป็นอุปกรณ์ช่างด้วยอุปกรณ์ใช้งานด้วยไม่ใช่คมอย่างเดียวนะครับผมบ๊ายบายนะครับขอบคุณสำหรับวันนี้สวัสดี Hebi out.